ก็ไม่รู้ทำไม ได้โปรดยอมฉันยอมหน่อยได้ไหม
สีม่วงอ่ะมันเป็นสีที่ผสมระหว่างแดงกับน้ำเงินมันคือร้อนกับเย็นแต่ว่าม่วงมันคือถ้าเปรียบทางความรู้สึกหนูว่ามันผสมปนเประหว่างสุขกับเศร้าทุกข์กับสุขแบบ อะไรแบบนั้นนะคะมันคือตรงกลาง เหมือนเวลาคนเรามีความสุขก็ต้องมีความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนสุดท้ายแล้วมันก็จะไม่ได้แบบว่าสุขบริสุทธิ์ 100% ในชีวิตเรา มันก็ต้องมีเทาๆบ้าง
แค่นิดเดียวยอมกันได้หรือเปล่า เพราะมีแค่เธอ แค่เธอเท่านั้นที่ฉันรอ
เพราะเชื่อว่าสีม่วงเป็นตัวแทนของความรู้สึกได้ทั้งทุกข์และสุข จึงเป็นที่มาของ All My Purple Feelings ผลงานอัลบั้มแรกของสองศิลปิน อูปิมลานดอกไม้สีป่าซาง และแอนมนัสนันกิ่งเกษมในนามลานดอกไม้ ซึ่งนอกจากจะมีข่าวดีในฐานะศิลปินไทยไม่กี่รายที่ได้ไปเล่นเทศกาลดนตรี Neon Oasis Fest ที่ไต้หวันเมื่อต้นปีที่ผ่านมา พวกเธอยังอยู่ระหว่างการเตรียมคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองครั้งแรกในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ ซึ่งหากย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น แทบไม่น่าเชื่อว่าทั้งคู่ได้รู้จักกันเพราะจดหมายของมหาวิทยาลัยที่จ่าหน้าซองผิดเพียงหนึ่งฉบับ
อูปิมโดดเด่นมาตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันแล้วค่ะ เหมือนแบบว่าด้วยความอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าทุกคนจะรู้อะทุกคนในรุ่นจะรู้ว่าคนนี้ชื่ออูปิม อะไรแบบนั้นค่ะ แต่ว่าได้รู้จักกันเพราะว่ามีมหาลัยส่งเมลผิดมาแล้วหนูต้องเข้าปฐมนิเทศแล้วหนูไม่มีเพื่อนที่มาต่อที่เดียวกันเลย แล้วหนูเขินๆถ้าจะเข้าปฐมนิเทศคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอา เบอร์โทรที่เขาส่งผิดเข้ามาเมลหนูไป add ไลน์แล้วก็ขอไปอยู่ด้วยวันปฐมนิเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนนั้นหนูไม่คิดมากอะค่ะแบบว่าใคร add มาหนูก็คุยหมดตอนนั้นนะคะเพราะว่าแบบว่าเราก็ต้องการเพื่อนใหม่ ใช่ใครทักมาก็เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันหมด
อะไรอะไรไม่เคยจะได้ ดังใจ ก็ไม่รู้ทำไม ได้โปรดยอมฉันยอมหน่อยได้ไหม
เริ่มจากเราเป็น roommate กันก่อนค่ะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้เราอยู่หอในด้วยกัน แล้วเราอยู่กันไม่ได้ค่ะ เราก็เลยจับคู่กันมาไปหาห้องเช่าด้วยกัน เป็นหอข้างนอกอะไรค่ะ ก็เลยออกไปอยู่หอนอกด้วยกัน2คน แล้วก็แชร์ห้องร่วมกัน ก็เริ่มอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ แล้วก็เริ่มมาทำวงด้วยกันจากที่อุปิมต้องทำเพลงส่งอาจารย์ค่ะ เพราะว่าอุปิมเรียนสาขา perform แล้วต้องมีเพลงเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ แล้วก็หนูไปช่วยคิดคอร์ดคิดกีตาร์ แล้วก็เกิดเป็นเพลงเก็บดอกไม้ ใช่ค่ะ เพลงแรกของลานดอกไม้
ทั้งคู่เชื่อว่าหนึ่งในเคล็ดลับความสำเร็จของลานดอกไม้ เกิดมาจากการเติมเต็มซึ่งกันและกัน เพราะในขณะที่อูปิมเป็นส่วนผสมของการแสดงออกด้านอารมณ์และศิลปะ แอนก็จะคอยจัดการงานเบื้องหลังและการพัฒนาไอเดียต่างๆ ให้กลายเป็นผลงานออกมา หากส่วนสำคัญจริง ๆ คือการไว้ใจอีกฝ่ายให้ได้ใช้ความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่ในงานที่ถนัด
หนูแบบปล่อยให้ตัวเองล่องลอยไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็แอนจะเป็นคนบอกว่า อะไรที่เราฟุ้งเฟ้อออกมา มันสามารถทำได้จริงไหม มันเป็นไปได้หรือเปล่า แอนก็จะเป็นคนกรองให้อีกที ให้แบบดึงให้มาอยู่ในโลกความเป็นจริงหน่อยค่ะ <laughs> ไม่งั้นหนูก็จะลอยไปเรื่อยๆ
แต่ว่ามันก็จะมีสูตรที่เราใช้กันอยู่บ่อยๆค่ะ อย่างบางทีถ้าแบบว่าเฮ้ยเห็นคนละอย่างมากเกินไปเราก็ต้องหาบุคคลที่3หรือว่าอะไรที่หนูแต่หนูจะเป็นคนไว้ใจอุปิมค่ะในเรื่องไอเดียหรือการทำอะไรสักอย่างที่มันต้องใช้ความรู้สึกหนูจะยกให้ปิมซะส่วนใหญ่
อะไรอะไรไม่เคยจะได้ ดังใจ ก็ไม่รู้ทำไม ได้โปรดยอมฉันยอมหน่อยได้ไหม
ทั้งคู่บอกว่าเป้าหมายเวลานี้นอกจากการเตรียมงานคอนเสิร์ตที่จะถึงในอีกราว1 เดือนข้างหน้า พวกเธอก็ตั้งใจว่าอยากจะลองทำ EP อัลบั้มภาษาอังกฤษสักชุดหนึ่งเพื่อลองตลาดในต่างประเทศ เพราะปัจจุบันมีโอกาสเปิดให้ศิลปินไทยสามารถมีฝันที่ใหญ่ได้มากขึ้นกว่าเดิม
สิ่งที่ฝันไว้นะคะใช้คำว่าฝันไว้ก็คืออยากจะไประดับสากลนะคะ แต่ว่าตอนนี้เอาคอนเสิร์ตไทยให้รอดก่อนเอาใช้ชีวิตในประเทศนี้ให้รอดก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ทำได้ดีในประเทศนี้เราไม่ได้อยู่ในจุดที่เราพอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ